สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเช้านี้ก่อนเดินทางไปศาลผมจะ มาให้ความรู้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องคดีกู้ยืมเงินซึ่งเป็นคดีที่มีจำนวนมากในศาลทุกคนก็มีปัญหาเรื่องเงินก็มีการกู้ยืมเงินกัน การกู้ยืมเงินนะครับต้องคิดดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนดไม่เกิน15%และต้องระบุดอกเบี้ยให้ชัดเจนถ้าไม่ชัดเจนก็ต้องตีความให้เป็นประโยชน์กับลูกหนี้ จำนวนเงินในสัญญากู้ก็ต้องเป็นความจริงไม่ใช่กู้ 5,000 เขียนไป 5,900 สัญญากู้ก็จะกลายเป็นสัญญาปลอมจะแก้ไขจำนวนตัวเลขก็ต้องลงลายมือชื่อกำกับของลูกหนี้ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับที่ต้องรู้นะฮะแล้วก็การกู้ยืมเงินต้องมีการส่งมอบเงินจริงนะครับไม่ใช่เขียนว่ากู้เงิน1 ล้านแต่ไม่มีการส่งมอบจริงสัญญากู้ก็ ไม่สามารถใช้บังคับได้เพราะไม่บริบูรณ์ตามกฎหมาย ใครเป็นผู้กู้นะเป็นหนี้ต้องใช้แต่ต้องใช้ตามความเป็นจริงการคิดดอกเบี้ยผิดกฎหมายนะครับก็มีโทษจำคุกตามพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราเพราะฉะนั้นการคิดดอกเบี้ยก็ต้องพอสมควรนะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับลูกหนี้เจ้าหนี้เมื่อท่านได้รับหมายศาลนะครับหรือเมื่อท่าน โดนเบี้ยวโดนโกงก็สามารถสอบถามทนายคลายทีมงานทนายคลายทุกข์ได้นะครับได้ทุกวันนะครับเรายินดีให้คำแนะนำทางด้านกฎหมายส่วนผู้ค้ำประกัน เวลาลูกหนี้เบี้ยวก็ต้องไปทวงคนกู้ก่อนไม่ใช่มาทวงผู้ค้ำและก่อนจะทวงผู้ค้ำก็ต้องมีหนังสือเตือนก่อนนะครับภายใน60วันนับแต่วันที่ลูกหนี้เบี้ยวอันนี้เป็นข้อกฎหมายเล็กๆน้อยๆจากทนายเดชาจุกรูจุกรูนะครับดีและมีประโยชน์ก็แชร์กันไปสวัสดีครับ